สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Midweek Spotlight ประจำวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พบกับผมเต้วัสวัฒน์วรสุริปไทยทีมกลยุทธ์การลงทุนจากบลจ. Eastspring นะครับ สำหรับภาพรวมของตลาดหุ้นในสัปดาห์นี้นะครับ ถือว่าค่อนข้างผันผวนพอสมควรนะครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ Week to date ยังปิดลบอยู่ ศูนย์จุดสามหนึ่ง นะครับ แต่ว่าดาวโจนส์ปิดบวกขึ้นมา ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง นะครับ ส่วน NASDAQ หรือหุ้นเทคเนี่ยปิดลบไปแรงที่สุดนะครับ ลบไป ศูนย์จุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหตุการณ์นี้นะครับบอกเราว่ามันเกิดภาวะ Sector Rotation อยู่ในกลุ่มของตัวหุ้นสหรัฐนั่นเองนะครับ เงินกำลังไหลออกจากหุ้น Growth หุ้น Tech ไปยังหุ้น Value นะครับ ฝั่งยุโรปนะครับปิดบวกขึ้นมาได้นะครับ สต็อกหกร้อย บวกขึ้นมา หนึ่งจุดหนึ่งสาม นะครับ ฝรั่งเศส ศูนย์จุดหกห้า และก็เยอรมันนะครับ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝั่งของตัวเอเชียนะครับผสมผสานกันนะครับ ญี่ปุ่น week to date บวกขึ้นมา สองจุดหก นะครับ จีนทั้งสองตลาดปิดลบทั้งคู่นะครับ ฮั่งเส็งจะลบ แรงกว่านะครับ มีการขายหุ้นเทคออกมานะครับ ตัวอินเดียนะครับฟื้นขึ้นมา หนึ่งจุดเจ็ดเก้า นะครับ เมื่อวานวันเดียวขึ้นมา สองจุดห้า นะครับ เพราะว่า มีการบรรลุข้อตกลงการค้ากับสหรัฐแล้วนะครับ และก็ได้ลดภาษี ลงมาเหลืออยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝั่งหุ้นไทยนะครับ บวกขึ้นมา ศูนย์จุดเจ็ดเก้า นะครับ ในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ อินโดนะครับ ยังโดนขายต่อเนื่องนะครับ ติดลบไป สองจุดสี่เก้า นะครับ ต่อเนื่องมาจากสัปดาห์ที่แล้วที่มีข่าวเรื่องของตัว เอ็ม เอส ซี ไอ จะ downgrade กลุ่มประเทศนะครับ เวียดนามนะครับ ปิดลบ หนึ่งจุดห้าแปด นะครับ อันนี้ขึ้นมาเยอะไม่ได้มีอะไรผิดปกตินะครับ ทองคำนะครับผันผวนตลอดนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับ เริ่ม rebound แล้วนะ เมื่อวานคืน ก็ขึ้นมา หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ น้ำมันดิบเมื่อวานขึ้นมา สองจุดแปด นะครับ มีข่าว <coughs> การ ที่อเมริกามีการยิงโดรนของตัวอิหร่านนะครับ แต่ว่าการเจรจายังเดินหน้ากันต่อนะครับ bond yield สองปี สิบ ปีนะครับ week นี้ขึ้นทั้งคู่นะครับ ตัว สอง ปีขึ้นมา สี่ basis point นะครับ ตัว สิบ ปี ขึ้นมา สองจุดหก basis point นะครับ หลักๆก็ ตัวเลขเศรษฐกิจแข็งแกร่งนะครับ ถ้าเรามาดูตัวเลขนะครับ วันจันทร์เนี่ยมีตัว พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตของสหรัฐนะครับ ออกมา ห้าสิบสองจุดหก ดีกว่าคาดที่ สี่สิบแปดจุดห้า นะครับ และจริงๆต้องบอกว่าดีกว่า นักวิเคราะห์ทุกคนที่คาดการณ์กันไว้นะครับ กลับมาขยายตัวแล้วนะครับ ก็เป็นหนึ่งแรงที่มัน หดตัวมานานมากนะเป็นปีจะสองปีแล้วนะครับตอนนี้กลับมาขยายตัวได้แล้วนะครับอ่ะเรามาดูข่าวที่กดดันตลอด เรื่องเลยนะตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วก็คือการแต่งตั้ง นะครับแคนดิเดต คุณทรัมป์ประกาศแล้วแหละยังไม่ได้แต่งตั้งนะแต่ว่าประกาศแล้วว่าจะเอาคนนี้นะก็คือคุณเควินวอชนะครับทีนี้มาด้วย นโยบายสาย hawkish เล็กๆนะครับแต่ว่าอยู่ในช่วงที่คุณทรัมป์อยากลดดอกเบี้ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือน่าจะเป็นการดึงสภาพคล่องออกจากระบบมากกว่านะครับดังนั้นเราจะเห็นเส้นสี ดำนะครับอันนี้คือตัว balance sheet หรืองบดุลของเฟดนะครับยังอยู่เยอะอยู่นะครับเทียบกับช่วงก่อนโควิดนะครับมีโอกาสที่เควินวอชจะเข้ามาแล้วจะกลับมาทำ คิว ที ต่อนะครับอาจจะเป็นช่วงปลายปีนี้หรือไม่ก็ปีหน้านะครับก็จะทำให้งบดุลเนี่ย ลดลงมา <coughs> เป้าหมายคืออยากให้ อยู่เท่ากับช่วง ก่อนเกิดตัวของโควิดนะครับทีนี้พอลดตัว งบดุลนะฮะตัว bond yield นะครับสิบปี ก็น่าจะยิวเด้งขึ้นอีกสัก สี่สิบถึงหกสิบ basis point นะครับถ้าเราดูเนี่ย ทำ คิว ที ทีไรนะครับ yield term premium นะครับมันเด้งขึ้นนะครับก็มีโอกาสจะเห็น bond yield ตัวยาวเด้งขึ้นต่อเนื่องนะครับเราก็ยังไม่แนะนำให้ถือบอนด์ตัวยาวใน ช่วงนี้นะครับ ก็จะมารับตำแหน่งต่อนะครับช่วงเดือนหกนะครับเพราะว่าคุณพาเวลคนปัจจุบันเนี่ยจะหมดวาระเดือนพฤษภาคมนะครับอ่ะแล้วถ้ามาดูดอลลาร์นะครับคือเส้นสีเทานะครับ <coughs> เทียบกับ ตัว yield สองปีนะครับส่วนต่าง difference นะฮะปกติแล้ว yield ลงดอกเบี้ยส่วนต่างดอกเบี้ยมันแคบลง ดอลลาร์ก็จะอ่อนนะฮะตอนเนี้ย พอดอกเบี้ยมันแทบจะลงน้อยหน่อยประธานเฟดคนใหม่น่าจะ hawkish เศรษฐกิจอเมริกาดี มีทำ คิว ที ด้วยนะครับก็ จะเห็นเลยว่าดอลลาร์อ่อนค่าลงเร็วเกินตัว rate differential คือตัวสีแดงนะครับทำให้มีโอกาสที่เราจะเห็นดอลลาร์แข็งค่า กลับขึ้นมาได้เหมือนกันในช่วงสั้นๆนี้นะครับแล้วก็ภาพยาวๆการทำ คิว ที เนี่ยก็จะประคองดอลลาร์ไว้ไม่ให้มันอ่อนค่าไปมากกว่านี้นะครับซึ่งก็จะต้องลิงก์ไปสู่ตัวของ ทองคำนะครับเราเอาทองคำมานะครับแล้วก็ หักด้วยเงินเฟ้อนะครับจะเห็นว่าตอนนี้ทองคำ มันสูงมากๆนะครับขึ้นไปสูงมากๆเลยนะครับมันไม่ใช่เรื่องของการป้องเงินเฟ้อแล้ว นะครับแล้วเดี๋ยวถ้าดอลลาร์กลับมาแข็งค่าเนี่ย มันก็จะเข้ามากดดันทองคำอีกหนึ่งรอบนะครับเราก็เลยมีมุมมองว่าปีนี้ทองคำมันจะไม่ได้ ผลตอบแทนเยอะเท่ากับปีที่แล้วนะครับยังมีแรงซื้ออยู่ไหมยังมีแรงซื้อจากแบงก์ชาติจาก อี ที เอฟ อยู่แต่ว่า ถ้าจะมาแทนดอลลาร์ไหมปัจจัยนี้อาจจะหายไปในปีนี้นั่นเองนะครับอันนี้คือหนึ่งเรื่องที่ต้องระวังเหมือนกันเมื่อ ดอลลาร์กลับมาแข็งค่ารวมถึงตัว yield นะครับ yield สิบปีถ้ามันเด้งขึ้นอย่างเงี้ยเนี่ย มันเป็นคู่แข่ง safe haven อยู่แล้วทองคำไม่ได้มี yield นะครับแต่ว่าพันธบัตรสหรัฐมันมี yield นั่นเองนะครับก็ต้องตามกันต่อครับปีนี้ทองคำผันผวนตั้งตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับอ่ะมาดู sector rotation นะครับผมเอา หุ้น value นะครับหุ้นใหญ่ หนึ่งพัน ตัวนะครับกับหุ้น growth นะครับ value คือสีส้ม growth คือสี ขาวนะครับ yield เด้งไม่ดีต่อ growth นะครับเศรษฐกิจดีคนมักจะวิ่งไปหาหุ้น value ก่อนหุ้นที่เป็นวัฏจักรนะครับจะเห็นเลยว่า ปีนี้สองทางไปคนละด้านกันนะครับก็แนะนำว่า เราอาจจะต้องพยายามลดหุ้น growth ลงมาเล่นหุ้น value มากขึ้นนะครับซึ่งถ้ามาลิงก์มาที่กองทุนของเรานะครับก็เป็นพวก ยู เอส ห้าร้อยนะครับ เป็นพวก อี เอส จี Core ก็ได้ครับก็จะออกเป็นแนวแนว blend มากกว่าไม่ได้หนักไปที่หุ้น growth นะครับก็อาจจะต้องมาแนวนี้ไปก่อนในช่วงนี้นะครับเพราะว่าธีมของวัฏจักรเศรษฐกิจมันดีธีม reshoring ที่ปีนี้ One Big Beautiful Bill จะดึงเม็ดเงินลงทุนเข้ามาเนี่ยมันได้ประโยชน์กลุ่ม Industrial Material ค่อนข้างเยอะนะครับก็ต้องต้อง ย้ายตามเงินไปด้วยเหมือนกันนะครับ ส่วนหุ้น growth นะครับมีอยู่ถือต่อได้ไหมยังถือต่อได้นะครับปัจจัยพื้นฐานไม่ได้เปลี่ยนมันเจอกันแค่แค่มีการหมุนกลุ่มเล่น ช่วงนี้เฉยๆเพราะว่าธีมฝั่งนี้มันมาค่อนข้างดีจริงๆนะครับ <coughs> ส่วนกลุ่มที่เมื่อวานนะครับร่วงลงค่อนข้างแรงนะครับคือกลุ่ม SaaS นะครับ Software as a Service นะครับทำไมถึงลงค่อนข้างแรงนะครับเมื่อวาน ถ้าใครตามข่าวนะครับ Palantir นะครับปล่อยซอฟต์แวร์ ที่จะเข้ามาทำ Automation เป็น เอ ไอ Automation นะครับซึ่ง พอปล่อยมาปุ๊บนะครับจริงๆคนก็กลัวว่ามันจะเข้ามาแทนที่ กลุ่มซอฟต์แวร์นะครับจริงๆเพราะว่ามันเป็นเป็นข่าวมานานแล้วฮะ เอ ไอ ตอนนี้ สามารถเขียนซอฟต์แวร์ แบบ on demand ได้แล้วนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้ perfect ขนาด นั้นแต่ว่ามันทำได้แล้วในซอฟต์แวร์ง่ายๆทั้งหมดนะครับมันเลย กลัวกันว่าจะมีการ disrupt ตัวของของบริษัทซอฟต์แวร์ทั้งหลายคนอาจจะไม่ต้องซื้อ subscription อะไรได้อะไรก็ สั่ง เอ ไอ เขียนโปรแกรมขึ้นมาให้เราใช้ได้เลยนะครับ เมื่อวานเนี่ยหนักสุดก็เพราะว่าซอฟต์แวร์ที่ออกมา มันตรงจุดที่ เอ ไอ เก่งมากๆคือด้านกฎหมายนะครับ legal นะครับคนที่ขายพวก ซอฟต์แวร์ legal ทั้งหลายเนี่ยอย่าง Reuters อย่าง Gartner นะครับอย่าง ตัว Waters นะฮะพวกนี้ก็เมื่อวานโดนขายค่อนข้างแรง นะครับ ก็เป็นอันนึงที่ เริ่มเห็น ซอฟต์แวร์ตกงานแล้วนะครับ ไม่ใช่แค่คนนะฮะซอฟต์แวร์ก็กำลังตกงาน <laughs> ด้วยเหมือนกันนะครับ ก็แนะนำว่าหลีกเลี่ยงกลุ่มซอฟต์แวร์ไปก่อนนะครับ ช่วงนี้เราจะเน้นเป็นฮาร์ดแวร์นะครับ ก็ตัวหุ้น tech ที่เรายังชอบอยู่จะเป็นตัว Global Tech นะ บี เอส Global Tech มากกว่าเพราะเป็น tech ฮาร์ดแวร์เป็นหลักนะครับ จะไม่ค่อยชอบซอฟต์แวร์ นะครับ อ่ะส่วนตัวเลขภาคการผลิตนะครับทำไมมันถึงดีมากนะครับ ก็ให้ดูด้านซ้ายบนก่อนครับ อันนี้เป็น พี เอ็ม ไอ รวมนะครับ กระโดดนะครับเราต่ำกว่า ห้าสิบ คือโซนหดตัวต่ำมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วนะครับ ตอนนี้กระโดดขึ้นมาแรงมากนะครับ แล้วข้างในครับ ข้างในดูดีนะครับ ถ้าเราไปดู new order ครับคำสั่งซื้อใหม่ พุ่งนะครับ จาก ไม่ถึง ห้าสิบ ขึ้นไปเกือบ หกสิบ นะครับ แรงมากๆนะครับ อันเนี้ยสะท้อนว่า demand มาจริงๆนะครับ ยอดคำสั่งซื้อมาจริงๆนะครับ แล้วด้านซ้ายล่างครับ การผลิตนะครับ production index กระโดดแรงเหมือนกันนะ ขึ้นไป ห้าสิบหก นู่นเลยนะครับ ข้างใน ยอดมาจริงๆ demand มาจริงๆนะครับ ธีม reshoring กลับมาแล้วนะครับ ก็แนะนำอย่างที่เล่าไปว่ามาเป็นหุ้น value มากขึ้นในปีนี้นะครับ ส่วนราคาครับ price paid index ทรงๆนะครับ ไม่ได้ขึ้น แปลว่า cost ก็ไม่ได้ขึ้นนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างดีนะครับ demand มาแต่ cost ไม่ขึ้น นะครับ ก็จะเป็นหนึ่งอันที่เราคิดว่าปีนี้ มีคนมาช่วยแบกนะครับ ปีที่แล้ว ภาคบริการแบกอยู่คนเดียวนะครับ ปีนี้ภาคการผลิตกลับมาแล้วนะ กลับมาช่วยแบกแล้วนะครับ เศรษฐกิจอเมริกา ไม่น่าจะเกิด recession ในปีนี้นะครับ หุ้นยังไปต่อได้เรื่อยๆแหละ แต่ว่ามันจะเกิดการหมุนกลุ่มเล่นอยู่ในในตลาดนะครับอ่ามาเรื่องของตัว earning กันบ้างนะครับ เราผ่าน earning season มาได้สักสามสัปดาห์แล้วนะครับ ส่วนใหญ่นะครับนักวิเคราะห์ไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับ ดูจุดสีส้มๆนะครับ ก็นิ่งๆนะครับ งบ ส่วนใหญ่ก็ <coughs> ดีเหมือนที่คาดไว้นะครับ ก็ ไม่ได้มี guidance ที่มัน beat เยอะ guidance ก็ยังซึมๆ ยังทรงๆ กับค่อนข้าง in line อยู่นะครับ ก็เลยเห็นว่าตลาดหุ้นช่วงนี้ ถ้างบออกมาไม่ได้เจ๋งจริงก็โดนขาย เพราะว่า ความคาดหวังมันสูงอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ ต้องทำใจนิดนึงว่าเออช่วงนี้ก็ อื่นๆหน่อยนะครับ sideway นะครับขึ้นวันลงวัน นะครับ แต่ว่าจริงๆงบ ไม่ได้มีปัญหานะครับ โตดี เหมือนเดิม โตดีตามคาดนะครับ เพียงแต่ว่ามันไม่ได้เวอร์วังอลังการเหมือนกับช่วงปลายปีที่แล้วนั่นเอง นะครับ ก็น่าจะเป็นภาพประมาณนี้นะครับ เราคิดว่าจะผันผวนตลอดนะครับ ถ้าใคร มีหุ้นอเมริกาเยอะก็กระจายออกมาเอเชียก็ได้มายุโรปก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะช่วยลดความผันผวนในช่วงนี้ ได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมและทีมงานขออนุญาตลาไปก่อนครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ